สมกล้ากินหรอกค่ะ เขาจะมาเป็นสภาพนี้แล้วนะ
จริงๆอ่ะ
เออคนขี้ลูก
ใครจะกล้ากินคะดูซิ ยังจะมาเปลี่ยนตัวใหม่อีกเหรอ
เปลี่ยนมาเปลี่ยนเด้อ
ไปแล้วจะ
โอ้ย
โอ้คนขี้ลูกต้องคนถอดเด้อ
เอาไปเก็บซะค่ะ
โอ้ย เอามาได้ยังไงเนี่ย
กับประสาทค่ะ
ผมนี่หากแตกแล้วครับนี่
ก็ดีค่ะ
เนี่ยลูก
ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะคุยเจ้าของร้านอย่างเดียว มาเคลียร์ให้พวกหนูเลยจะมากินสภาพนี่นะ โอ้ย
บ่เป็นนอนตัวเดียวเด้อ
แม่ครัวก็ได้
ง่ายมาเบิ่งบักหลาบ่เป็นนอนตัวเดียวนี่
โอ้ยจะมากินเหล้าเย็น
คุยจะพอผู้จัดการกับเจ้าของร้านครับบอกคุยกับลูกน้องบ้าไม่เปลี่ยนด้วยเอาไว้นี่เขาจะมาเคลียร์ เขาเป็นแบบนี้นะ ซื้อกินไม่ได้มาขอ
คือ
มันก็บ่เบิ่งดีๆป่าเป็นมือใดนี่ว่า
โอ้ยไม่ผ่านไม่ผ่านที่สุด